เรา
รัว
เหี้ยกูกล้าหรอวะ เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยมืดตึบเลย
วิ่ง อ้าว
อะไรเนี่ยชิป
วิ่ง
ชิปชิป L สอง
ทูรันชื่อเขาวิ่ง เขาบอกบอกกันเลยนะ
เฮ้ยตกใจหมดไอ้ชิปเฮ้ยเอาเอาเอาเปิดไฟฉายไม่ได้ไงวะเฮ้ยมันไม่มีตะเกียงไงวะรอบเนี้ย
วิ่งกูวิ่งแล้วเจอลูก ไม่ได้ไม่ได้ ไม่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 
ไฟฉายอัตโนเลยดูดิ
เฮ้ยรอ
เฟิร์สไอ้
ไม่เห็นมัน
กูด้วย
เหี้ยอยู่ห้องดี
เฮ้ยอย่าทิ้งก
ลงกูอนไอ้เฟิร์สมึงกันทิ้งกูไอ้เวร
นั่นแน่ ไมเคิลแจ็คสันนะรู้ป่ะจักพี่เปล่ารู้จักพี่เปล่าไมเคิลแจ็คสันนะอันนั้นตื้อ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 
ไม่ได้
เฮ้ยเลยเลยเลย
เอาเอาไอ้เหี้ย
ไอ้ผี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 ไอ้เฟิร์สอยู่ข้างหลังมึงอะ
มึงทะเลาะแล้วเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยทำไมเหมือนคนเลยวะ
เฮ้ยงู
ฮะงูเหี้ยเลย
ผีที่ได้หัวชมพู
ดูใต้ตีนนี่
อ๋อ เฮ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้สัตว์
ผีที่ได้หัวชมพู
เหี้ยใครมันเปิดประตูเล่นวะ
เออพ่อมึงไอ้เหี้ยเสียงอะไรไอ้ปอมมึงรอก็ดี
อุ้ยอะไรอ่ะ กูได้
เฮ้ยอะไรอะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยชุดบ้าแข่งกูเปล่าสุริชัยอุ้ยเหี้ยตกใจย่า
เฮ้ยมันไปไหนกันแล้ววะ
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไร
ไอ้สัตว์
มันไปไหนกันแล้วอะ
กูออก
เฮ้ยพวกมึงรอกูกันบ้างดิ
ซ้ายซ้าย
กูเข้าแล้ว
เข้าห้องน้ำอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเฮ้ยถอยดิรอยเหี้ยอะไรเสียงเหี้ยอะไรไม่รู้ถอยอยู่เดี๋ยวผมเฮ้ยเร็ว
เออ
ไอ้เหี้ยวิ่งออกมาเป็นหนูเลยสัสแล้วคน
พีมที่ไหนพีม ทางเพจเหรอ
เฮ้ยเสียงอะไรไม่รู้มึงได้ยินไหมป๋อ
กูกู กูมาแล้ววาร์ปแล้ววาร์ปแล้วกูวาร์ปมาแล้ว
มาไปไหน
เฮ้ยป๋อมึงก็มาก่อนป๋อ
ไอ้พ่อมึงอ้าวไอ้เหี้ยอุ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 ้ย
เฮ้ย อะไร
ไหน
เหี้ยพี่อยากคิดว่าตอนนี้ยังโคตรมันเลย
เป็นที่อะไรฮะ
มีอะไรไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เฮ้ย
สุริชัย
มาดิกูกูจะไปอีกมิติหนึ่งแล้วนะ
เออมึงไปก่อนเลย
ไม่มันต้องไปด้วยกัน
ไม่ได้
โอ้ยยังไม่มาเลยนะ
โอ้ยเจ็บไปแล้วเฮ้ยเฮีย
เออเหี้ย
ไป
รู้กูตกใจหมดไอ้เฮีย
เหี้ยหน้าเฟิร์สแม่งยื่นมาหากู
โอ้โห เอออาลาลียาอาลาลียา
มึงต้องพูดว่าเอ้าก่อนเลย
เอ้า
เอ้า ก่อนดี
มีใครไม่รู้อ่ะมึงดูดิมีคนขวางทางเราอ่ะ
ไอ้ป๋อใครไม่รู้ป๋อเฮ้ยป๋ออย่ารอกูด้วยป๋อ ป๋อรอกูก่อน
ดูเจดีอ่ะดูเยี่ยมกันดี
เฮ้ยกูเบาเสียงก่อนไอ้เหี้ย
stamina หมดเฮ้ยฉากฉากนี้ไม่อยาก stamina หมดโอ้ยวิ่งยาวแน่บอกเลย
โอเคโอเค โอเคไอ้ป๋อมึงก็รอกันด้วยดิอย่าทิ้งกันสามเกลอเรา
กูอยู่กับ
พี่หายไปแล้ว
อ้าวป๋อมันจะมากันไรวะป๋อ
แต่ว่าเหี้ยกูต้องขาย ไอ้เหี้ยอีกอ่ะ มีสติแดงแล้ว
อ้าวไอ้บีมไปไหนวะ อ๋อ
เข้าจะเข้าเขาวงกตแหละ
เฮ้ยตรงนี้มึงไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ยกูจำได้
ตัวนี้ไม่ผีเหรอ
เออ
ไม่มีมีตรงไหนอ่ะ
ไม่
ไม่
ไม่มี
สะพาน
ไม่ไม่
หรอก
สะพานสะพาน
ไม่ ไม่มีสักตัว
เออไม่มีสักตัว
อืมจริงไม่มีสักตัวเออ
ใช่เนื้อ
ใช่ใช่ใช่
จริง
เห็นไหม แล้วทำไมมึงพ่อมึงไงเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรนะคุย
อุ้ยเหี้ย ในเมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นจ้า
จำได้ ไป
แล้วก็วิ่งตามตามตามให้เร็วๆไปเร็วไปเร็วไปจุ๊บเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ย
Hello.
เฮ้ยเฮ้ยไปเลยไปจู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 
แม่งดัก
ดูดีดูดู
ผีแม่งดักไอ้เหี้ย
ด้วย
เฮ้ยผีมันมาแล้วบีมบีมผีมาบีมผีมาบีม stamina กูหมดบีมเฮ้ยกูแตกไอ้เหี้ย พ่อ
ไล่กินทีละคนเลยเหรอ
ไอ้เหี้ยกูแตกไอ้บีมมึงแตกไหม
แตก
ฮะ ก็คนเยอะนะเนี่ยรอบเนี้ย
เออเราก็จะได้ไปไปล่อผีในเมืองเขาวงกตอ่ะ
คนมันยัวเยี้ยคนมันยัวเยี้ย
เออรอบผีเขาวงกตอะ
เรากูเรียกยูทูบมาเล่นหน่อยดิ
ที่ยังค้างคาอยู่
เฮ้ยลืมเลยเหี้ย พ่อมึงอะ เหี้ยว่าแต่ผีเขาวงกตไอ้สัตว์
ใครไม่รู้บอกไม่ได้แดกก็หรอก
ไอ้เหี้ย
ไม่รู้ใครไม่ได้แดกอะไรก็เสียงใครไม่รู้เย้ยโคตรดังเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งมัวแต่คุยผีมัวแต่คุยผีเขาวงกตไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยในใน story อะใน story อะเฮ้ย
ผีแม่งก็บอกว่ากูลืมกู
ใน
ไปรอ
ใน
ลืมเลยเฮีย
กูด้วยรอกูด้วยไอ้เหี้ยกูหลงกูหลงทาง
ไม่เป็นไรเปล่า
ในใน story สม ใน story สมเจตใครวะ
ผมไม่เกี่ยว <laughs> ผมไม่เกี่ยวอะไรครับปุ้ยไปบีมจงไปตายซะ
กุญแจแทงผีมัน
มา
เอากุญแจแทงผี
ไปกูจะคอสิทธิ์ใส่มันเอ้าเชี่ยบีมหาย เฮ้ยไอ้เชี่ยกูว่าทางนี้มันคุ้นๆว่ะ ไอ้บอมกูว่าทางนี้มันคุ้นๆนะ
ทางที่เราตายเมื่อกี้นี่เลยเหี้ย
เออทางนี้มันคุ้นๆอ่าชิบหายแล้วเอาเอาอะไรบีม
อ่าลงทางกันหมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เราจะตายกันหมดแล้ว
บีม เฮ้ย เฮ้ยเอาแตกดีหน่อยเหี้ยอะไรบีมแม่งไอ้ห่า
โอ้โห แบบ
ทำไมไม่กลัว
มัน
กูว่าแล้วทำไมทางคุ้นๆ
ไอ้เหี้ยผี
ไอ้เหี้ยเริ่มใหม่แหละ
เดี๋ยวกูไปเปิดประตูให้
กูก็บอกแล้วทำไมทางมันคุ้นๆวะ เฮ้ยอันแผนที่มันอยู่ตรงไหนวะเพื่อนกูลืมแล้ววะ ปอมมึงอยู่ไหน
อยู่ตรงกลาง
มีตู้ให้ซ่อนเหรอวะ
ปอมมึงอยู่ไหน <laughs> ทูแม่มึง
อยู่ข้างหลังมึงอะอยู่ข้างหลังมึง
ตู้ ตู้บอง
เอาโอ้
ไปสุวิชัยนำ
เอวฉัน
อีกแล้ว
อันหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ยเราอย่าวิ่งเราอย่าวิ่งนะเว้ยเราอย่าวิ่งไอ้สุวิชัย เราต้องเก็บ speed ไว้
เดี๋ยวไปวิ่ง
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูมันวิ่งตามกูจนหมดอ่ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยผีเหี้ยดิเออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย อะไรอะไรสุวิชัย
โอ๊ย กูเสียงหัวใจกูแปลกๆวะ
อะไร
ไม่ใช่มึงคิดไปเองไรเนอร์
ตึก โต๊ะตึกตึกโต๊ะตึกตึก
จริงๆแล้วมันไม่ใช่เสียงหัวใจหรอก
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเสียงหัวใจใครดังจังวะเชี่ย อุยจะมาจะมาโอ้โหจะมีโบเดี๋ยวเจ้าไอ้ส้มไม่มีบีบอลจิโอ้ยหมอมึงกับกูนี่ไวจริงๆเลยนะเพื่อน เฮ้ยวินวินเนอร์
มันแอบมุมได้ป่ะบีมมุม
เฮ้ยใครเปิดประตู
เออเสียงมา
ไปไปไป
มึงเข้าเลยมึงเข้าเลยมึงเข้าเลย
ออกออก
มันต้องเข้าให้ครบทุกคนมะ
เออใช่
โอ้โหไอ้เหี้ยเกม
มามามารออยู่
เราอยู่กูเราอยู่ข้างนอกนะเราออกมาแล้วนะ
กูกูวิ่งกูวิ่งหลงจากพวกมึงอะแล้วกูก็ มาหายบีมเลย
<laughs>
เฮ้ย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 
เอ้ยมัน มันล้มหน้าประตูไว้เฮียมันล้มหน้าประตู
เฮ้ยสุวิชัย เฮ้ยสุวิชัยสุวิชัยไปเฮ้ยกูโดนแดก
กูกูหนีมาทางออก
ไม่ไปอะ
มึงเอาทางกูก็จำไม่ได้แม่
เฟิร์สมึงอยู่ตรงไหนเฟิร์สกูมารับมึงแล้วกูอยู่
กูอยู่เริ่มต้นเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
มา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  ไปฝั่งนี้ไปได้ฝั่งนี้ไปได้
เอาเหี้ยไปฝั่งนี้แกกูตายฝั่งนี้สามรอบแล้วเนี่ย
ฝั่งนี้ไปได้
ตามกูมา ไอ้วิ่ง
ฝั่งนี้ไปได้ตายตรงนี้ถามรอบแล้ว
ไอ้เหี้ย
ผีไม่กวนลมวะไอ้เหี้ยเอ้ย
มันเฝ้ามันเฝ้าผีเฝ้าผี
ตามกูมาอยู่ปะเนี่ย
ตามอยู่
กูหลงไอ้เหี้ย
ผีเฝ้าอยู่หน้าประตูเลย
บีมผีมันเฝ้ามึงไม่ได้ยินหรอ
ได้ยินได้ยิน
เฮ้ยปอตกใจหมดไอ้
นี่กูก็เหมือนกัน
เฮ้ยไอ้บีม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  บีมกูว่าไม่ใช่แล้วบีมโอ้โหเมฆมาแล้วบีม โอ้กูยอมตายดีกว่าไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไปฝั่งนี้ไปได้ฝั่งนี้ไปได้
มันเป็นสสถานการณ์แบบเกมบังคับ
เฮ้ยมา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 ทางนี้ให้กันด้วยกันมันอุ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยตัวเหี้ยเลยเนี่ยแม่งเอ้าอันนี้
อ๋อไอ้นี่คือหุ่นเราจนเขารู้ว่าโกซี
เออกูไม่ได้อยากกูไม่ได้อยากเป็นทางนั้นหรอกแต่สถานการณ์บีบบังคับ
โอเค อุ้ยเชี่ยแม่ง
นี่ไอ้เฟิร์สดูนี่ดิเฟิร์ส
เฮ้ยเหี้ยค่ะ
อะไรอุ้ย
ไอ้รูปปั้นพวกนี้นะเว้ย
ไอ้บีมไอ้บีม
ถ้าไปอยู่
อยู่ไหนวะ
ถ้าไปอยู่ใกล้รูปปั้นน่ะถ้าอยู่ใกล้รูปปั้นน่ะรูปปั้นมันจะคลานตาม
ใช่หรือเฮ้ยเฮ้ยที่มันคานตามเราเปล่าวะอยู่ข้างหลังเฮ้ยมึงดูดิ
อืม
เฮ้ยเฟิร์สมาดูเลยดิเฟิร์ส
ไม่ดูดูจะมีเหี้ยอะไร อะไร
บ้าน
เฮ้ยรูปปั้นหาย
เฮ้ยอะไรรูปปั้นไม่ โอ้ยกูว่ากูไปทางนู้นยังจะดีกว่านะเอาจริงๆ
ไอ้เหี้ยบีมเหมือนแบบเหมือนคนหลอกเด็กอะถ้าอยู่กันทุกวันเดี๋ยวมันจะคันนะ
เออถ้าอยู่ใกล้รูปปั้นมันจะคลานตามนะเว้ยระวังนะเว้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะแต่เอ๋
เฮ้ยน่าไอ้เหี้ยขาตามไม่ไล่สัตว์พ่อมึงไงใครบอกไปขาตามไอ้เหี้ยไปแล้วเดจาวูไอ้สัตว์มันวีวีวอไอ้สัตว์มันวีวีวอ
ไอ้เหี้ย
เออหลอกหลอกเด็กไม่ได้เหี้ยปลอม
เหี้ยละอยู่ไหมวะ
หลอกเด็กไม่ได้
หลอกเด็กไม่ไรสัตว์
ไอ้เหี้ยบีมเหมือนแบบเหมือนคนหลอกเด็กอะถ้าอยู่กันทุกวันเดี๋ยวมันจะคันนะ
เออถ้าอยู่ใกล้รูปปั้นมันจะคลานตามนะเว้ย
เออหลอกเด็กไว้ล่ะ
ตามเป็นตัวเลยเฮีย
เฮ้ยแล้วมึงจะไปอยู่ใกล้มันทำไมไอ้ป๋อ
เฟิร์สเฟิร์สมาดูนี่ดิเฟิร์ส
อะไรเหี้ยมาเหอะไอ้เหี้ยให้หมด
ดูใช่
นี่สวยป่ะตัวนี้สวยป่ะตัวตาตัวนี้สวยป่ะ
ฝูงนี่เลย ของเดียวพอ
สวยแม่มึงไงเหี้ย
ก็คิดว่าอยากให้มันเดินกันไปไวจะได้ไม่ต้องดูรูปปั้นไงไอ้เหี้ย
อะไรแล้วบีมมึงทำอะไรเนี่ย
อาสเกโดอยู่ไหมวะ
แล้วก็แต่ไม่ได้
เอ๊ะเอ๊ะ
มึงพา stamina
นี่ไอ้เฟิร์สเฟิร์สดูนี่ดิบีม
อุ้ยพ่อมึงไงเหี้ยไอ้สุยใช้เถอะมันเดินตามอย่าไปอยู่ใกล้มัน
กูไปจุ่มมาทีนึงอะ
ถ้าหาของอีกนี่ชิบหายเลยนะเว้ยอ๋อรอบนี้ไม่หาวะ
มันน่าจะขา มันน่าจะขาแล้วก็หัวกลับหัวแบบ
เฮ้ยระวังนะเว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 ้ย ระวังล้มอ่ะ
ตาเอ๋
ไอ้กูจำได้ทางนี้มันมันจะมี
เฮ้ยเสียงอะไรวะกูรีบวิ่งเลยจังหวะนี้
มึงดูบนบ้านมึงดูบนบ้านมันเฝ้า
เฮ้ยบนบ้านตัวอะไรอ่ะ
วาโกซึคิมิสึนิตา
เจ้าของบ้านเฝ้าอยู่
อ๋อคิซึมิดา
โกโกวาโกโกวา โกโกวาที่ดูอยากใส
โอโกโก่วาห้องเฮียอะไรเนี่ยกูไม่อยากเข้าเลยเฮ้ยเสียงมันมาแล้วปอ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 กูว่าไม่ใช่แล้วปอกูว่าไม่ใช่แล้ว
อุ้ย เปิดใส่กุญแจมือไอ้เหี้ยโดน
สั่นมือสั่นมือสั่นมือสั่น
เฮ้ยไออะไรอะ
ใครไปนู่นอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าผีสัตว์แม่งยืนหันหลังให้ด้วย
บีม
ผีผีผีหัวเหลี่ยมไอ้เหี้ย
แล้วมึงมายืนจ้องมันทำไมอ่ะ
มันจะได้กัดนะบีมอะ
ยืน ยืนจ้องมั่ง
อ๋อ เฮ้ยหมาเห่าแล้ว
หมาบ้านกู
เดา
เอาไง
ไอ้สัตว์
ไปรออะไรอ่ะ ไปดิ
เราบีมเราบีม
เฮ้ยอ่ะอ่ะอันนี้กูวิ่งกลับไปเอาของ
เอา
ลืม
แล้วก็รออยู่นี่แหละ
นี่มึงทะโหลได้ไอ้เหี้ย
แมงมุมกระยุมขย่าพอตอนสองยาง
เฮ้ยพอ Nope. กูต้องใจตัวเหี้ยเนี่ยแม่ง
ไอ้เหี้ยกูเมาส์มันสะบัดไปโดนแล้วแสงแม่งเข้าหน้าวับ
เออดิเหี้ยแม่งใจเอ๋เลย
ก็ไอ้เหี้ยเลยสัตว์เอ้ย
พ่อมึงไงเหี้ย
บอกแล้วให้ก้มหน้าไว้ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแม่ง
ไม่ใช่อะไรเนี่ย
ไหน
ก็มาเลยครับเหมือนหล่อครับก็มาดีก็มาดีก็มาดีชอบ
อันนี้มันคือผีเลยวะบีม
ผีโกโกวา
ฮะ
ผีโกโกวาโกโกคิสุนิลา
คิวซื้อไปซื้อกับไม่ได้
ไอ้เหี้ย
วาโกซึคิริสึนิตา
ไอ้บีมึงไปไหนนานจังอะ
กูมาทางแรกเลยที่เพิ่งมาออกมาเนี่ย
กูคิดถึงมึงนะเนี่ยไอ้เหี้ย
เขาคง
ฉันคิดถึงเธอในยามหลับตา
ไม่เลยไอ้เหี้ยไม่มีคนเดินเข้าไปนำ
ไม่เคยกู
คิดถึง
ตัวตัวละครหน้าผู้ชายแต่ผมผู้หญิงไงโคตรเหี้ยเลย
อย่าซนไอ้เหี้ย ไอ้ที่สุวิชัยแม่งซนนี่เหี้ยมันจะพาผีมาหาเราเว้ยปอ
อู้เดี๋ยวเราดิ
เฮ้ยเฮ้ย เสียงอะไร
เพื่อน
ฮะ
กูไม่ได้จะบอก
ว่ามึงหลุด
ว่า
หลุด
กูติดบั๊ก
เงินหลุด
อ๋อเอ้า
อ่า
ไม่หลุดกูติดบั๊กกูทำเชี่ยอะไรไม่ได้เลย
เฮ้ยมึงไปดึงไอ้ปอไอ้บีมขึ้นมาดิ
กระโดดดิกระโดดได้ปะกระโดดไม่ได้อีก
ทำไมเสียงเพลงแปลก
เฮ้ยมึงไปดึงไอ้บีมขึ้นมาดิไม่มึงก็ล่อผีไปหาไอ้บีมอะ
ไป
โอเคเออเออใช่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 
เดี๋ยวไปลากมาแป๊บ
ไม่มึงก็ไปล่อไอ้ลากไอ้ตัว
เฮ้ย ลาก ลากลากไอ้หุ่นอ่ะ
ลากไอ้ตัวหุ่นยนต์ดิเออลากตัวหุ่น
บีมบีมอยู่ไหนอ่ะบีมอยู่ไหนอ่ะ
โอ้
มึงอยู่ไหนอะ
เอาแล้วมึงเข้าไปบนบ้านเข้าไปในบ้านเพื่อนเข้าไปในบ้านเข้าไปใน
ขวาขวาประตูขวาประตู
ฮะ
บ้าน
โอเค
เออขึ้นมามี
ๆดูเชียร์เราด้วย
เข้าไปในบ้านแล้วขึ้นไปชั้นสองเข้าไปในบ้านขึ้นไปชั้นสอง
มันมีไฟส่องอยู่
ขึ้นไปทำไมอะ
เออ เออ
ไม่อยู่ตรงนี้นี่นี่บ้านบ้านข้างหน้าเนี่ย
บ้านไหน
อ๋อ
อ๋อไม่ใช่บ้านเรา
อ๋อ
บ้านเรามีคนอยู่ข้างบนอยู่แล้วปล่อยเขาไป
เออเออปล่อยเขาดิเฮียจะไปยุ่งเฮียอะไรกับบ้านเขาเดี๋ยวเขาหาว่าเป็นโจรไอ้เฮีย
ชั้นสองเอ่อไปชั้นใต้หลังคาเพื่อนมันจะมีกุญแจอยู่
ไม่ ไม่ไป
ไม่ผีละ
เออกูได้ละ
ไปแล้วก็ไปเลย
นั่นแหละสุวิชัยสู้มัน
เปิดประตูแล้วก็ออกได้เลยปะ
เฮ้ยช่วยกันเก็บดีเผื่อกูตายเออปอกเก็บ
ไม่เป็นไรมึง
ไม่ไม่ตายไม่
มา
เก่ง
ตายหรอกเฮียกูมี
แล้ว
เออ
ใบชุบใช่ไหมป๋อ
เออ
ไอ้กูมีใบชุบ เออยังไม่จบไอ้เหี้ย
เชื่อ
ไหนอะ
ไอ้ไอ้พอมึงมึงส่องมึงส่องหน้าต่างไว้ดิไอ้เหี้ยมัน
เดี๋ยว
แล้วก็ไปเลยไปเลย
มีคนมา ไอ้บีมแล้วมึงทำอะไรไม่ได้เลยไง
เออทำอะไรไม่ได้เลย
ลองวิ่งลองวิ่งดิลองวิ่งดิ
ไม่มีเฟิร์ส เฟิร์สได้ปอมาดิเฟิร์ส
อะไรกูอยู่อยู่บ้านอยู่แล้วครับกูจะขึ้นกันแล้วเนี่ยโอ้โหมึงถ้ามึงไม่ถ้ามึงติดบั๊กกับไอ้บีมนะกูก็ไปแล้วไอ้เหี้ยโอ้โหกูไม่อยากจะโม้หรอก แม่ง
เฮ้ย
ว่าไป
มันยังไม่มีกุญแจไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่มึงมาเร็วๆนะ
ไปเลยไปเลยไปไปไปเลยไปเลยไป
ติดบักแล้วติดบักแล้ว
เดี๋ยวกูไปดูไปช่วยบอกในไลฟ์เฟิร์ส
เฮ้ยบอกไลท์กูทำไมอ่ะกูไม่ไปไหนหรอก
อ๋อโอเคเพื่อนกูลืมบอก
ว่า
อ่ะ
กูไม่ได้ติดบั๊กมันมีให้คลิกแต่กูลืมคลิก
โอ้ยบีมไอ้โง่
โอ้ยเหี้ย
ไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวกูกูวิ่งได้แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียพวกพวกกูพวกกูเกือบวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วไปทำ quest แล้วโหเฮีย
เอ อเหี้ยโธ่โหถ้ามึงบอกถ้ามึงบอก ช้ากว่านี้นะกูวิ่งเข้าไปกับไอ้ปอมแล้วใช่ไหมปอม
กูมาแล้ว
เออใช่ยี่กูไปทำ
เออ
quest เสร็จแล้วพวกมึงไม่ได้ไปกันนะเว้ยเฮ้ยมาเลย
เออไอ้เหี้ยถ้ามึงถ้ามึงติดบั๊กอีกสักนิดนึงอะกูวิ่งเข้าใส่บ้านกันสองคนแล้วไอ้เหี้ยแบบ
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เอ็ม วี พี อะแบบเนี้ย
เออเฮียพวกกูวิ่งเก็บของเลยไอ้สัตว์แม่ง
เออไม่ไอ้เหี้ย
เหี้ยสองสองสองคนขี้กลัวแม่งพูดมากว่ะไอ้เหี้ยพวกขี้กลัวเนี่ย
ฮะมึงมึงพูดอะไรนะไอ้สัตว์เฮ้ยเหี้ยอะไรปอม
เออที่มึง มึงไปที่แบบ
เฮีย
เออ
อะไร
ดูมันนะดูมันนะ
รูปปั้นอ๋อรูปปั้นรูปปั้นเฉยๆโอ้ยเฮียแม่ง
เหี้ย
เออ
ปากกระจอกเหี้ยมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เออ ไม่กูก็รออยู่ตรงบ้านเนี่ย ว้าว
ตากูอยู่ตรง เอ๊ะ
กลัวดิกลัวดิตกใจดิเหี้ยแม่งโหตกแค่นี้ก็ตกใจเหรอวะไอ้สัตว์
เฮ้ยเมื่อกี้เงาอะไรอ่ะ
เงากูเอง
อ๋อสุชัย
เราตะคุ่ม
เฮ้ยอย่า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 ขึ้นไปอย่าขึ้นไปมันมีคน
ยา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 
มันมีเจ้าของบ้านอยู่
เออเคาะประตูก่อนทีประตูก็ไม่มีให้เคาะอีกนะไอ้เฮีย
โอเค เออ
ไปปล่อยปล่อยให้เจ้าของเขาอยู่ต่อไปไอ้บีมาแล้วไป
เอาหัวมงดิ
ในเจ้าของบ้านกูมาแล้วไอ้เหี้ยเจ้าของบ้านจำเป็นชั่วคราว
เฮ้ยเฮ้ยสู่ใช้มึงไปไหนเฮ้ยรอกูก่อนพวกมึงไปไหนกันน่ะ
ข้างบนกูอยู่ข้างล่างไงกันนะ
เฮ้ยสู่ชัยกูอยู่ด้วยโอเคกูตามขึ้นมาแล้ว เจ้าไปไหนข้าไปด้วยอุ๊ยอะไรเนี่ยติดบั๊ก
กูจะกูจะกุญแจไปแทงตูด
เฮ้ย
เพราะเสียงเพลงแปลก
ขึ้นมาทำไมวะ ขึ้นมาทำอะไรกันอะ
เฮ้ยห้องนี้มีอะไรเปล่าเข้าไปดูยัง
นอนเปล่านอนเปล่านอนเปล่างงนอนเปล่า
นอนเฮียเดี๋ยวแม่งยืนอยู่ตรงเนี้ยไอ้สัตว์
เหี้ยมึงนอนคนเดียวเลยไอ้สัตว์
สู่ชัยไปไหนแล้ว
อยู่
เดี๋ยวเรานี่กะ
แล้วบีม
เฮ้ย
นอนด้วย
บีมบีมหายไปไหน
เฮ้ย กูลงมาแล้วนะเว้ย
กูลงมาข้างล่างแล้ว
ในถ้ำอ่ะ
เฮียบ้านมึงจะขุดทำไปทำเฮียอะไรวะ
เอ้าไมครับไงเวน
บีมเราก็อันนั้นมาดิ
บีมมึงไปทางไหนบีมไปซ้ายขวา
บีมเลี้ยวซ้าย
เฮ้ย
ในถ้ำในถ้ำในถ้ำ
ก็มึงไปซ้ายหรือขวา
ไป
เฮ้ย
ในใจเธอ
เฮ้ยเปิดประตูแล้วประตูเปิดแล้ว
เอาเปิดได้แล้วเหรอ
ทำไมมีกำแพงโง่ๆอย่างงี้วะ
เข้าไปดิ แสดงว่ายังเข้าไม่ได้
เฮ้ยเหี้ยออฟฟิศไอ้สัตว์ ออฟฟิศหมอปลา
ยังเข้าไม่ได้ยังเข้าไม่ได้เราต้องไปทางอื่นก่อนไป
ได้ได้ได้ วางได้
เอ้า
ฮะ
เอ้ามันเข้าไปได้ไงวะ
มึงพวกมึงเข้าไม่ได้เหรอ
เฮ้ยเอ้าทำไมมัน
มันวาร์ปมันวาร์ป
มันเข้ายังไงอะอยู่เฉยๆไง
ต้องรอวะเออ
อ๋ออยู่เฉยๆไอ้เหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยเหี้ยแบบ
โอ้ โอ
กูต้องมาเผชิญโชคกับผีไอ้เหี้ย้
้ โอ
เฟิร์สเฟิร์สเห็นอะไรอยู่ริมริมนู่นเปล่า
เออกูเห็นแล้วกูถึงโง่นี่ไง
อ๋อโกโกวาแน่เลยเหี้ยเอ้ยกูจำได้ผีอันนี้เป็นผีแมงมุมเว้ย
<laughs> อันเนี้ย อันเนี้ยหลอนกูบอกเลย
เอ้ามึงเคยเล่นแล้วไง เฮ้ยเฮียพ่อมึงอะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสไปเดอร์แมนไอ้สัตว์
เฮีย
กูลงละ
ที่บอกแล้วมันจะเป็น
บีมึง
กูลงละ
สไปเดอร์แมนเนี่ย
เคยเล่นไง
บีมบีม
อะไร
ไม่
ตัวไหนอ่ะ
คือกูจะบอกว่าตอนนี้คือกูค้างไอ้เหี้ย
บีมตัวไหนอ่ะ เฟิร์สเฟิร์สเฟิร์สตามกูมาเฟิร์สกูให้ละ
เอ้ามึงก็กดดิมึงกดไปดิปอ
เฟิร์สตามกูมา
กูกดแล้วกูกดคลิกแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ย
เฟิร์สเฟิร์สเดินไปเฟิร์สเฟิร์สเดินไป
คลิกคลิกที่คลิกที่แผ่นคลิกที่ตัวสอนอะ
ด่านี้เนี่ยทำไมเก่าผมพัง
อ๋อที่ตัวสอน
เฮ้ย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 โกโกวาคือพิซีบิดา
โอ้ว่า
เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเฮียมัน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 วิ่งมาสุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงอะ
เอ้ยกูยังไม่ได้ลงไปใจเย็นดิเออ
ไปไม่ได้มันเราต้องไปไม่ได้
เออ
โอ้ย
โอ้ยวิ่งโคตรไกลเลยสัตว์
กูว่ากู
อุ้ย
เหี้ยขี้โกง
คือสื่อดีนะ
เฮ้ยแล้วมึงจะไปล่อมันทำไมอะสุวิชัยมึงให้มันก็ไปไกลๆก็ดี
ไอ้เหี้ยเหี้ย
เออให้มันก็เราต้องไปฝั่งนั้นอ่ะ
เล่นแม่งเล่นกีตาร์ให้ฟังด้วยไอ้เหี้ย
ก็โกวาคือจิกิมิสือบิด
เหี้ยนี่ด่า
โตา
า
โกโกวา
ป๋อรอกูก่อนป๋อ
กูอยู่ในใจเสมอ
โอเค
เฮ้ย
อะไร
เปล่าข้างหลังมันโล่ง
อ๋อ
สุชัยมึงมีอาวุธอ่ะเอาผีมามึงจิ้มตามันเลยนะเว้ย
เราต้องตามมันไปเว้ย
อ๋อแล้วมันก็จะแล้วมันก็จะหักเลี้ยวมาใช่ไหมบีม
ต้องมีไว้จิ้ม
เฮ้ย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 
ไอ้จะพีคพีคแบบพีคแบบวาโล
อ้ายกูไปละ ไปละ ไปละ
โอเควิ่งดีลอยเฮียแหละจังหวะเนี้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยบีมาอย่างนี้กูรู้เลยไอ้เนี่ยกูรู้เลย ดึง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 
กู รอบนี้กูเก่งด้วยกูจำทางได้แล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทางมันเป็นทางตรงไงเว้ย
แน่นอนเอาชิบหายไปทางไหนต่อวะ
แล้วเราจะกลับมันลิฟต์ลิฟต์เลยเหรอวะไอ้เหี้ย
เหี้ยละ
เออเอา
กลับโคตรไกลนะ
เราก็ไปทางนั้นเว้ย
มึงมึงก็ไม่ต้องกลับดิมึงก็ไม่ต้องกลับดิ
มึงมาดิแน่จริงมึงก็มาดิโง่
อืม ไป
อ๋อมึงไอ้เหี้ยโกโกวาโกดี
กูจะก็ไม่ได้ยืนไม่ได้
เสียงส่งเลย
แม่งเล่นกีตาร์ให้ฟังเลยโคตรไกลเลยสัตว์
ต้องต้องให้มันไปฝั่งนู้นก่อนว่ะรอให้มันไปฝั่งขวาแล้วก็
ไปฝั่งไหน
ซ้ายปะ
วิ่งจ้ำไปเลยเออวิ่งไปให้มันไปฝั่งซ้ายก่อน
ต้องไปขวา
เหี้ยอีเด็กเป็ดมานี่
ให้ให้มันไปซ้ายแล้วเราไปขวา
ไม่มึงก็ล่อไปดีบีมมึงก็ไปจ่ายทางซ้ายอ่ะ
ไอ้ป้อม ป้อม
มาดิไอ้สัตว์
ฮะ
ฮะ
มาดิ
ไปขวาดิไปขวาดิเรา
เราต้องเล่นให้จบไอ้เหี้ย ไป
มันทำอะไร
ไปทางไหนต่อ
ไอ้สุชานำมาละไอ้เหี้ยเหลือกล้าตาย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไร เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วกูจำเสียงนี้ได้
โกวา
ไม่มาไม่
ล่อ
โกซึกิ
มา
ล่อไปทางซ้ายล่อไปทางซ้ายคนนึงล่อไป
มิเสบิดา
เราไปทางซ้ายเลยปอม
ทางซ้ายคนนึง
มันยังไม่โผล่
โอเค
โกโกวา
ต้องสวนครับจริงปุ้ย
เพื่ออะไรมึงหัวละ
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ย
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร
มานี่มึงมานี่มาอีดอก
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
อืม
มานี่มานี่
มาดีอีเด็กเหี้ย เอาเฮ้ย
ตึง ตึงตึง เข้ามากระตุกจิตกระชาก
โอเคโอเควิ่งไปพร้อมกันป่ะพอกกี้
เอ้าแล้วทำไมมันไม่มาหาเราวะ
ไปไหนอะ
หนึ่ง หนึ่งสองไป กูไป
เอ้า
เอ้ย
ผีบ้าเหรอ
ไปละ
ผีบักเอาเอาผีตามมาแล้วเพิร์ด
โอ้ยกูตายกูตายกูตายได้นะแต่กูยังไม่ตาย
อย่างนี้
เฮ้ยเฮียอะไรวะ
กูลงมาข้างล่างแล้วกูลงมาข้างล่าง
โอเคกูตามด้วย
ไอ้กันนะ
เฮีย
ไอ้กันนะ
อ่ะอันนี้เขาวงกตนะเว้ย
มึงไม่มีพวกกูมึงตายนะไอ้สุยชัย
เดี๋ยวโทรศัพท์กูไม่
มานี่แล้ว
กูตายได้นะแต่กูไม่ตาย
เอ้า
รออยู่ทางขวาตรงออกมาปุ๊บเลี้ยวขวา
กูก็เลี้ยวขวาแล้วเนี่ย
ไอ้เฮียก็มีมีแค่แค่ขวาเนาะ
ไหนวะเนี่ย
อุ้ยเหี้ยตกใจหมดไอ้บอสไปไหน
นี่
ไอ้ป๊อปป๊อปตอนนั้นผีไอ้เหี้ย
เหี้ยผีผีผีเหี้ย
เนี่ยผีแมงมุมกูจำได้
โกโกวาโกชิทัลโลไอ้เหี้ยคนละแมป
อ๋อเหรอ
เออตัวนี้ผีไม่เปล่าใช่หรอ
กูเจอ
โล่ง
ใช่ฮะ
ทางออกแล้ว
เปล่า
โกโกวาโกอะ เดี๋ยว
เจอทางออกแล้วโชคดีเพื่อน
มันไม่เหมือนที่คุยกันไว้
ให้บิมออกไปดิ
อะไร ฮะ
อ้าวเปลี่ยน chapter แล้ว
เออ
เอ้าเกมหลุด
กูไม่เจอผีเลยเหี้ย
ๆเฮ้ยกูไม่ให้บีมรับจบ
เฮ้ยอ่านดิบีมแปล
แมปอะไรไร้สาระ
บีมแปรบีมแปร
ดูบน ยอเฟนกับเพื่อนของคุณค้นหาเพื่อนของคุณกูจำได้แค่นี้อ่ายูเมเนต
เร็ว
อะไรผม
หาทางออกจากโรงแรม
ผมเห็นกลัวนะครับ
และคุณ
พ่อมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้ว
โรงแรมหรือ
เฮ้ย
ไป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 วิ่งวิ่งวิ่ง
นี่มัน เนตรจันทรา
ทาน
เฮ้ย
เนี่ยแอม
เอ๊ะกดชิปไม่ได้ด้วย
What อะไร
อุ้ยอะไร อุ้ยอะไร เดืออะไรเนี่ยบีม
เอ
The Immortal Palace
อ
เฮ้ยพ่อมึงไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้ขวาไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้ไม่ได้กลัวแล้ว
โกโกวาโกโกวาโกโก วากิกิกิ
End of Chapter วันนี่ไงจบแล้ว
วะ
นี่
อ่อนไหวเหี้ยแม่ง
ฮะแค่เนี้ย
ออนดีสัตว์กูวิ่งอยู่คนเดียวไอเบน
เออแม่งอ่อนว่ะ
<laughs>
chapter สองเลย chapter สองเลย
เอ้ยเก็บไว้เล่นมันอื่นบ้างก็ได้
โอ้มัน easy เกินมัน easy
เออเป็น part ไงทีละ part
เดี๋ยวมันไม่จบไอ้เหี้ย
เอาแล้วเรา แล้วเราออกไงอะเพื่อน
มึงก็ไลฟ์ไปดี